ห้า ธันวาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านหัวหน้าส่วนราชการด้านสังคมทุกท่านคะ สำหรับภารกิจของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเรามีภารกิจที่สำคัญที่ได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อสถานประกอบการและการว่างงานของแรงงาน จากข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมแสดงให้เราเห็นว่าในระดับประเทศกลุ่มอุตสาหกรรมมีแนวโน้มที่จะเลิกจ้างลูกจ้างค่อนข้างมากและก็มีสัญญาณการว่างงานในประเทศมากขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ด สาขาอาชีพรวมทั้งหมด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบสี่ คน นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานเนื่องจากมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้แทนแรงงานคนและเนื่องจากค่าใช้จ่ายในเมืองอุตสาหกรรมชั้นในเช่นกทม ชลบุรี สมุทรปราการค่อนข้างสูง ทำให้แรงงานส่วนหนึ่งคืนถิ่นและก็ไหลกลับคืนมายังภูมิลำเนาทำให้แรงงานนอกระบบในพื้นที่ของเรามีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้น ในกรณีนี้กระทรวงแรงงานได้สั่งการให้สำนักงานแรงงานจังหวัดทั่วประเทศได้ทำการสำรวจข้อมูลของแรงงานนอกระบบ เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ เศรษฐกิจ สังคม สุขภาพอนามัย ความปลอดภัยในการทำงาน รวมถึงด้าน ที่เกี่ยวข้องกับความคุ้มครองและหลักประกันทางสังคม เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดนี้ไปจัดทำดัชนีชี้วัดคุณภาพแรงงานนอกระบบ เพื่อประกอบการจัดทำแผนและมาตรการที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานนอกระบบ ซึ่งสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบหมายให้พนักงานราชการเฉพาะกิจ ออกไปสำรวจความต้องการของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ที่ตำบลเกรียงไกร อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ได้เร่งดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอันเนื่องมาจาก สาธารณภัยที่หมายถึงภัยธรรมชาตินะคะ ในช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดเราก็มีทั้งอุทกภัย และภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อร้ายแรง ซึ่งก็คือโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้พี่น้องประชาชนว่างงานและก็ได้รับความเดือดร้อนในวงกว้าง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ได้รับจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการดังกล่าวจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับการดำเนินงานใน สอง กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง ก็คือการจ้างงานเร่งด่วน และกิจกรรมการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ซึ่งโครงการนี้ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนด้านอาชีพ กระทรวงแรงงานประจำจังหวัดนครสวรรค์แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ และเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้มีการจัดประชุมอาสาสมัครแรงงานที่โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท เพื่อพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครแรงงาน ทั้งในด้านองค์ความรู้ ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน ยุทธวิธีในการนำเสนอการบริการด้านแรงงาน และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานไปยังพี่น้องประชาชน ในวันนั้นเราได้กำหนดให้มีการเผยแพร่รายการสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่แสดงถึงศักยภาพและผลการดำเนินงานของแรงงาน
เกาะติดทุกนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ข่าวสารด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง สถานประกอบการชาวจังหวัดนครสวรรค์ และติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ในทุกเช้าวันจันทร์ เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป ได้ที่สถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ใช้แรงงานชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตลอดจนนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบการ ลูกจ้างนะครับ และอาสาสมัครแรงงานทุกท่านครับ วันนี้พบกับรายการสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์
วันนั้นมีผู้มาเข้าร่วมฝึกอบรมกับเรา หนึ่งร้อยสิบ คนนะคะ โดยมีท่านรองได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานให้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความเมตตากับสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และเนื่องจากในปีนี้เราได้รับจัดสรรงบประมาณเพียงเล็กน้อย เราจึงบูรณาการโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาสาสมัครแรงงานเข้าด้วยกัน สาม โครงการนะคะ โครงการที่หนึ่งก็คือโครงการประสานการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่ชุมชน โดยอาสาสมัครแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ และก็โครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ และโครงการขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ด้านแรงงานค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ซึ่งในเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้สั่งกำชับห้ามมิให้ข้าราชการของกระทรวงแรงงานเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ด้านแรงงานอย่างเด็ดขาด สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์โดยดิฉันแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ทำความเข้าใจกับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน และได้กำชับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ห้ามเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว มิฉะนั้นจะเอาผิดทางวินัยขั้นร้ายแรง และจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างจริงจัง นอกจากนี้สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ยังได้มีการออกตรวจสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงานตามที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ชี้เป้าจำนวน เจ็ด แห่ง และสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะที่เราดำเนินการก็คือเราได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานสนับสนุนภารกิจแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้กับคณะทำงานชุดต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์รวม แปด คณะ ซึ่งในกรณีนี้เราก็ได้ออกตรวจสถานประกอบกิจการตามที่คณะทำงานแต่ละชุดกำหนดสำหรับกิจกรรมสุดท้ายที่สำนักงานแรงงานจังหวัดได้ดำเนินการในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็คือโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า To be number one ซึ่งในปีนี้เราได้นำบริษัทนำยางกาเมนต์จำกัดเข้าร่วมประกวด รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่หนึ่งนะคะ ครั้งนี้เป็นการประกวดผลงานของปี สองห้าหกสี่ นะคะ นอกจากนี้ตัวดิฉันเองก็ได้เข้าร่วมประกวดจังหวัด To be number one ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ซึ่งเป็นการประกวดในระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่สอง สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ มุ่งมั่นตั้งใจ และพร้อมร่วมมือกับจังหวัดนครสวรรค์ในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ เราจะร่วมกันเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งของประชาชน สวัสดีค่ะ